สวัสดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาวิเคราะห์นะครับมาตรการค่าใช้จ่ายที่ บุคคลธรรมดาสามารถหักเป็นค่าลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท ก็จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากตัวระบบร้านค้าที่ทางรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังอนุญาตให้สามารถนำมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท ใน สามหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าบุคคลธรรมดานะครับก็จะมีการเสียภาษีในอัตรานะครับศูนย์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบุคคลธรรมดาเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามหมื่น บาทก็จะได้คืนมาในรูปของจ่ายภาษีที่ลดลงไป สามพัน บาท แต่ถ้าเกิดคนไหนนะครับมีภาษีบุคคลธรรมดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รูปรูปการคืนมาในรูปของจ่ายภาษีลดลงในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้อยู่ในปีภาษีปี ปฏิทิน หกสิบสาม นะครับก็ต้องนำส่งไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่ถ้าเกิดบุคคลธรรมดานะครับเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีตัว บุคคลธรรมดานะครับถ้าท่านไหนตกในเรท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะได้คืนมาในรูปของการจ่ายภาษีที่ลดลงไป หมื่น กับ ห้าร้อย ส่วนรัฐบาลนะครับแน่นอนเลยครับพอประกาศใช้ปุ๊บ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลานี่ปุ๊บรัฐเองนะครับ จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐเองถ้าเกิด สามหมื่น บาทได้คืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรัฐไม่ใช่รัฐบอกว่าไม่ได้ไม่ได้คืนก็คืนได้คืนในมุมมองของรัฐจัดเก็บนะฮะรัฐเองเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อให้สิทธิ์กับบุคคลธรรมดาไปหักเป็นลดหย่อนได้รัฐเองก็จะได้ภาษีมูลค่าเพิ่มใน สามหมื่น บาทคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทถ้าเกิดเป็น ห้า เท่าตัวก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ่อ หนึ่งหมื่น กับห้าร้อย บาทเท่ากับไอ้ที่ว่าจ่ายบุคคลธรรมดาแต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บคำว่า dynamic ของเศรษฐกิจนะครับมันหมุนไปเกินกว่า ห้า เท่า ห้ารอบนะครับก็จะทำให้รัฐนะครับเกิดประโยชน์มากก็คือจัดเก็บภาษีได้มากกว่าให้สิทธิ์ การเสียไอ้ตัวลดหย่อนไปตัวสิทธิภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าเกิดเกินกว่าห้ารอบสมมุติเป็นสิบรอบเนี่ยสิบรอบปุ๊บจาก สามหมื่น คูณสิบ เป็น สามแสน สามแสน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาทไปหักที่บุคคลธรรมดาได้รับแบบมีลิมิตจำกัดก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สามหมื่น ก็จะออกมาเป็น หนึ่งหมื่น กับห้าร้อย อันนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับรัฐก็จะเอาภาษีตัว บุคคลธรรมดานะครับมาแลกกับภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งรัฐถ้าเกิดหมุนไปเกินกว่าห้ารอบเมื่อไหร่ปุ๊บรัฐได้ประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะว่ารัฐเองนะครับโดยเฉพาะกรมสรรพากรก็จะจัดเก็บตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับได้มากกว่าตัวที่ คืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรูปของการเสียภาษีที่น้อยลงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับถ้ามีการกระตุ้นเข้าไปเนี่ยก็เป็นข้อดีถ้าถ้าออกมาผลเป็นแบบนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมาระมัดระวังในข้อเสียด้วยเช่นถ้าผู้อุปโภคบริโภคหรือบุคคลธรรมดานะครับอยู่ในภาวะของรายได้น้อยและต้องสร้างหนี้สินเนี่ยหรือใช้การจ่ายตัว สามหมื่น บาทจากบัตรเครดิตนะครับและในอนาคตข้างหน้าไม่สามารถหารายได้เข้ามาจ่ายชำระหนี้บัตรเครดิตได้หรือหนี้อาจจะในระบบหรือนอกระบบอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนั้นก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องมาตามแก้กันอีกเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ต่างๆก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของผมนะครับอาจารย์สมบัติเนรภูศรีนะครับมีความรู้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ